ยังอะนะฮะ
มาเอาครีมครีมไป
มา มาเอาครีมมาเอาครีมไปให้เมีย
แม่ มาเอาครีมไปให้เมีย
ยังบ่
หมู่เตรียมไป งานแต่งไงทั้งนี้หาก็มาซื้อครีมเลย้
โอ ยตายดอกอะไร เออพี่น้องเอ้ย
เอาบ่บุญบ่เสียงเต็มอยู่บ่อยู่
ไป โอ้ไปไปใช่
อยู่นี่นะจะมาเลื่อนรถก็ว่า ประกาศเลื่อนรถบ่มาบ่เห็นยัง
เออเป็นทะเบียนรถเจ้าบ่ ครีมท่าหรอบ่
เร่งมือขนาดเมื่อกี้นี่
บ่คอยเห็นเราอยู่ห้านสบายดี เออ สองอัน คุยอะไรกิน
แขวงสวรรณเขต
อ้าฮ้อนแท้นี่
มันฮ้อนคักโพดเนาะ
เออ สบายดีเด้อตู้เด้อ ฮ้อนดีเนาะอันนี้อ่าเอาคนได้นางคนละโต๊ะกับลูกพี่หรอบัดนี้
ฮะ
สบายดีมาลำลังบ่ เออโดยสบายดีเด้อ เอาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องก็สบายดียาม สายๆเนาะพี่น้องเนาะเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีวันที่สิบหกมีนาคมเนาะพี่น้องเนาะ โดยเป็นมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อมื้อผูกคอต่อแขนสาวลำพรมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็กำลังสิเดินทางเนาะ สบายดีเด้อ เอ่อน้องยุริเนาะ
ไปดูล่ะ
กับแม่ยุริ
ไปก่อน
เอ่อ
จ้า จ้า
เอ่อ
อืมเผื่อ
ลง <laughs> ไปดองเนาะแล้วจะไปใช่ลูก ฮะ
อืม
ไปใช้อีหลาจะไปใช้
ไปร้องอยู่
ไปใช้ลูก เอ่อมาสู่
ไปร้อง
เอ้ยบิวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไม่เพิ่นไปแล้วบ่ หึ
เออ
ไปแล้วเบิ่งนี่ อืม
ถ้ามามันเจอไปแล้ว
บางบางหนึ่งคือว่ายังอยู่ ไปไปแล้ว มันจอดอยู่ในหุ่นจ้ะ
ฮะ
ไปแล้วบอก เอ๊ยยังอยู่หั่น เราก็ได้ <laughs> บอกแล้ว รถมันจอดอยู่เพิ่น โอเคมาสู่เอ้ยบิวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องเมฆน้องหยังก็กำลังมาว่าซั่น อ่าบ่ตูนกำลังไปรับอยู่เนาะเพิ่นคุยกันอยู่นำกลุ่มพี่น้องเอ้ย เอ้อโตไปนำกันเบิดมานี่ ทีมงาน เนาะเพิ่นฮอดเบิดสุคนพี่น้องเอ้ย อ่าตอนสายๆได้เป็นแขกผู้มีเกิบเนาะพี่น้องเนาะ
เกิดว่าจ้ะ
มีเกิบมีเกียรตินะใส่เกิบอยู่เด้ <laughs> โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เออ อืมสบายดีลูกละ เออสบายดีก็
เรียนน้องใช่คือกัน
เออสบายดีก็สบายดีก็เออสิไปใช้ดิสิไปใช้ ไปบุญ อืม
งานแต่งอยู่แล้ว
บ่ โดย
อ้าวเรียนส่ง
ไปบุญใช้
บ่จัก
บ่จักบ่
ย่า
เพิ่นไอ้ย่า เออ
เปลี่ยนเก่ง
เออเออ
เฮ้ยน้องกีเป็นป้าเลย
อืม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 เนาะไปได้สายได้เออ
กีมันใส่คือกันก็บี
เออ
เห็นบ่คุมไหนบ่
โอ้ใช่หัวเออ เออ
มาพี่เปลี่ยนส่งก่อน
บ่ใช่เกิบบาด อืม
นี่นี่ก็นี่นี่นี่
นี่ไร
เงินเพิ่นเนาะ
เออคือกันบ่อันได้งามกว่ากัน
น้องที่ดีก็มี
อ่า
น้องก็มีนี่
บางทีมันหนีบมือได้ลูกมันหนีบมือได้ อ่าหนีบมือได้ อ่า
แล้วย่างไปย่างยังคือนอนอยู่
กินข้าวกล้ำใช่ป่ะนอนซื้อดีแล้วเมื่อย
อืม
นั่งแล้วก็นอน
อืมนั่งโต๊ะนี่ก็ได้นี่นั่งโต๊ะนี่
มีว่าข้าวกล้ำนะ
เร็ว
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
นางเอ้ยนางเอ้ย
เอ้ยมาเห็นยัง
ไปน้องกันกับน้องบ่ น้องกันบ่ นายต้องมีตู้เป็นยัง มา
บิวหลักบิวอ่ะเด็กไป
กำลังป้อนข้าวครับกำลังกินข้าว อืม
ป้อนข้าวจีบ่เออ
ข้าวยำข้าวย
เอาเข่ามันสีเดเลดเขากินไปเอาข้าวกำบ่ไปกินไป
ำข้าวไรเบอรี่ แม่เป็นเคี่ยวให้กิน อืม
กินเป็นไงเลย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืมเอาสบายดี อ๋อผมจะฟอร์จูเนอร์ลังไหลมาสองคันเลยนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเจ้า จะไปหันแล้วเบิ่งนี่เนาะ
ไปหันแล้ว
ไผไอ้สมบัติบ่น่ะ คือ
เฮ้ย
เปิดส่วนบ่
นั่งเลยเขาดีได้ลูกเอ้ยเขาหุงนะ
เออ กินบ่ให้ไพ่
กินกับบ่คุ้มแล้วอ่ะ
ให้ไพ่ยำป้อนเด้อ
เป็นเราจะได้กินจะได้อีก
ไปสิกินเท่าไหร่มันจะได้เผ็ดมีแต่ข่าวมื้อนี้เฮ้ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นยังเหี่ย
เรียบร้อย
บ่ยังไม่ถึงอย่างไหน
ยังไม่ถึงยังถึงกินนี่
ถือขี้ดินแน่
บ่คือขางไงขางยังอยู่ ไม่ถึกอย่าง
เบิ่งในพ่อแม่บอกทางนี้
เออ
เชื่อเลย เปลี่ยนกันถ่ายสามกล่องที
แบบนี้บ่ แบบนี้บ่
แบบนี้แล้วจะกินแบบนี้
อืม
สรุปแล้วคือสิบ่ได้อันว่า
แบบนี้บ่กินฮะ
อยากถ่ายกันตัวน้อยอันนี้
อืม มีใส่ซอสมิกกี้ ไงบ่แม่นแม่นแน่เนาะ
กินข้าวหุงเด้ตู่เลยหากระหุงให้
อืม
คนทำเห็น ไปจะเห็นประตูอยู่แห่ประตูแล้วก็
ตู้อยู่หั่นบ่
แล้วไปเห็นกินได้คืนนี่
อืม อืม มาอย่างได้บัดนี้ก็ทึกนึกน้องบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าสบายดี
สบายดี
มายังอ่ะนะฮะ
มาเอาครีม
มามาเอาครีมมาเอาครีมไปให้เมีย
มาเอาครีมไปให้เมีย
ยัง
โอ้เตรียมไปงานแต่งไงทั้งนี้ฮะ
โอ้ยตายดอกกันดิ เออพี่น้องเอ้ย
มาบุญมาเสียงเต็มอยู่อยู่
โอ้ไปไปแซนเจนว่าเพื่อละ
ก็แล้วไปซื้อครีม
เพื่อเพื่อละท่า โอ้ยคักแน่เนาะดิ โดยโดยโดย เออ หมู่สิไปแล้วมาหากันมาชื่อขี้มีเมียเราอยู่ เออ ไป พี่น้องไอ้บัดนี้ เออเซ็ง ตอนน้องเมฆได้ใช่
สบายดี
สบายดี
เนาะ แล้วจึง โทรตามก่อน
บอตูนคือว่ากำลังไปหาประธานเมฆอยู่เพิ่นว่ะ
หาเป็นกระป๋าเปิด
เห็นมันเขียนไว้ในกลุ่มดอก เออเออ เห็นว่าไง ได้เบิร์ดแล้วทีมงานวะ น้องเมฆก็ได้ได้ได้แล้ววะ ต้องได้เบิร์ดทันแล้ว ทีมงาน สิลงไปหาป้าอันนั้นอีกนี่ ลงไปหาป้ามนอีกบ่ อืม เรียบร้อยแล้วเฮ้ย ใส่บริพดเลยบ่อันนี้ไม่ตู้ ฮะใส่คอไม่ตู้นี่ อ่า อยู่น้ำตู้เลยลูกได้ ฉันอยู่ได้ก็จะอยู่อยู่แล้ว ยังยังไม่ได้
เอาอยู่นี่อยู่น้ำกันเด้อบิวเอ้ย บิวตู้อยู่นี่อยู่น้ำเด้อ
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเด้ เออ เออ
โอ้ยหาแม่ผมเด็กผมเด็กนี่โดย
ไป
ป้านบิวนั่งมีตู้เด้อ
เราตามหลังเงียบๆเฉยๆแล้วไปไม่ถูก
ไปดีที่ไหนบ่นี่เนาะ
กูว่าจะเห็นรถยุ่ยไปให้ได้ได้
อืม ลองบ่สักลองบ่ ลองบ่
นั่งไม่ไปเลยลูก ไปทำไมนะทีนะ ดูดูดูไปค่ะบ่
ไปกันเด้อ ยายเด้อบาย
แม่
เด้อเด้อ
แม่บ่ได้
ขึ้นรถเด้อ
อ่า
แน่แน่เลย
จับของเล่นเดี๋ยว
เฮ็ดบ่ดี
โอเคเด้อเบิ่งลองมาก่อนพี่น้องเอ้ย เอ๊ เอ๊นมเฮียนะนะนมเพียได้นะ แน่เปื้อนแล้วฮะ
เห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าลาไปเต้แท้ดูข่อยนะ อีดีเอ้ย อยู่นี่
เอ้ย ไปเลยลูก
เด้อไปเด้อ หายเลยเห็นหน้าลาไปเต้ เอาไว้เขียวเลย ไม่เห็นหน้านะ เออ
บ่ให้ได้ ได้อยู่ไปแม่ลงไปเอาไป เสียเวลาชื่อเลย ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ให้นะพี่น้องเอ้ย อ้ายเออหูแท้เฮ้ยนี่วะ หู หูแท้ เออคันอยู่ก็พ่ออย่าไว้น้ำอยู่ จงสิเบะจ้ะ เอ้ย มันฮ้อนช่ำอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นกางโต๊ะกางเต็นท์ นี่แหละ เอ๊ บาย
ก็เอาแต่
อืม ฮ้อนอากาศฮ้อนแห้งเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งหาเพิ่นนะแม่เบิ่งเพิ่นดู
ฮึบ เปิดเต็มแล้วบ่ จนสิเที่ยงแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิเหลือลาบซีนไว้ให้อยู่บ่ เบิดแล้วบ่จ๊ะ อืม อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ คักแน่ลีเลาะนี่ มีแต่ รถยนต์ รถกระบะรถ Fortuner จอดอึกทึกอยู่ อ่า ปึ๊บ เสียงเพลงอะตินี่ก็ได้รถตึมๆอยู่นี่เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย อ่าโต เฮ้ยบาบุญ อ่าโต อ่าโต มีโต๊ะให้นั่งอยู่บ่ หม้องถ่ายรูปพู้ อ่า ไปบ่ดีเลยไปรับอ่าทางป้ามนก่อนเนาะ ทางเมียลุงเฮิมก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าลุงเฮิมเพิ่นออกข้างนอกแล้วอันนี้บาบุญอันนี้
เชียง
รถบ่เชียงตัวนี้เนาะ อืม ใช้หิวยังอ่ะนะ
อยู่นี่นะจะมาเลื่อนรถก็มา ประกาศเลื่อนรถแบบมาบ่เห็นยัง
เออเป็นทะเบียนรถเจ้าบ่
เห็นอยู่
อ๋อ
สบายดีพี่น้องเลยเดี๋ยวหามึงจอดรถก่อน
หิวกระเป๋า <laughs> กระเป๋าเมีย <laughs> เอ้ย เออ ไปไปพี่น้องเนาะป้าเราแขกคนโอ้หิวตู้นต้นเมื่อไร อืม อืม ก็ที่มีจากบ้านตั้งเฮือนเฮือนบ้านเฮามันนี่เนาะ มีจักคู่เด้นี่นี่ อ่าส่วนหลายเขา
พูดเดี๋ยวนี่แหละว่า
ส่วนหลายเขาเจ้าแต่งกันเดือนสองพี่น้องเนาะ
เงิน
เดือนสี่แต่ว่าเดือนหกก็ยังสิมีอยู่เด้นี่ เดือนหกก็มี เดือนคู่ เดือนสองเดือนสี่เดือนหกเขาเจ้าแต่งกันอยู่ในบ้าน โอเค มา บัดนี้พี่น้องเนาะ ปึ๊บอืม ไอ้ใส่
เด้อคนอยู่เฮือนบ่ ให้ปวด
เป็นหยัง มา เอ้ยสบายดี ฮะสบายดีนาง พ่อตัวไปใช้พ่อตัวน่ะ ฮะ พ่อตัวไปใช้ เออ เห็นหน่อย อืม ปึ๊บ อืม
สบายดี
เลยพ่อตัวไปใช้อ่ะนะ
พอเฮาไปแต่เช้าพูน
<coughs>
ทางบอกเพิ่นบ่มาส่ง
อืม
เฒ่า ทางพ่อตาก็ได้ถามบอก
แม่นแน่เนาะบอกพ่อตาขาดบ่
แม่น
ไอ้ บ่ได้กินลาบชิ้นสำหรับวันนี้ไปไปไป เออพี่น้องเอ้ย เอ็ด
อยู่มันยังอยู่นะ
อ้ายลอกแลกลอกแลกอยู่
แต่งเพศ
ไปพี่น้องเอ้ย
แต่งเพศแล้วแม่
ทีมงานก็มากันเบิดเลยฮึบอืม บ่เชียงกินเบิด อิ่มแล้วเบิ่ง เออ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แค่หรอกว่า
อืม ไปทางใดเด้บัดนี้เด้
เพราะรถนี่เพิ่นสิออกเข้ามาพี่แล้ว
เออ ตอนสีเหลืองนี่อยู่แต่ว่าอยู่นี่ลงก่อนลงฝั่งนั้นมันเหลือมันลงยาก อ่ะ
นั่นก็ไปทางหน้าเพิ่นบ่อ่าเพิ่นสิเข้านี่
ตอนนี้บ่ เอา
ไปทางหน้าเพิ่นหน่อยหนึงจ้ะ
อ่ะใช่ มาบ่หรือว่าอะไร
อ่าเพิ่นสิมาเพิ่นสิไป ไปทางนั้นก็ได้ต่อต่อรถคันตัวหน้า โอ้ป้าบุญอยู่ แม่นี่มันหอม จ้า รถง่าย
ลืมหมอน
มันมันจะนั่งแหละ
ลืมแล้วก็ยา ลืมไปแล้วลืมแล้ว
อืมไปไป ปึ๊บ โอ้ เฮ้ยมองไหน บ่ได้ติ อ่า เฮ้ย ทาทาอะไรครีมทาหรอบ่ ครีมทาหรอบ่ บ่ค่อยเห็นเราอยู่ห้านกินนี่แล้วพาไปชื่อครีม
ผมก็ยังบ่เฮ็ดมัดขึ้น
เออ
ทีมกับวัดบาทนี่
เออ <laughs> จอดเดี๋ยวทาแน่จอดรถก่อน เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาไปชื่อครีมไอ้ครีมให้เมียอึกทึกแล้วก็ได้กินนี่ เออหมู่ชิมาแหละ เข้าหันบ่
นะ
นี่ก็ได้ตี ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออตะ เพลงเสพสดบ่ จะถ่ายคลิปได้อยู่บ่ ถ่ายแดดได้ลูกป้าต่อพี่น้องเอ้ย เต้นในห้อนซ้ำเนาะ เออต่อ ห้อนได้เลย ยาย เฮ้ย โอ้ อยู่หลังผม แตกแดดแตกแดด ไปไปไป ไป ฮะ มาเด้ สบายดี เออ สองอัน คุยอะไรกิน <laughs> ขอบใจเจ้าขอบใจ โอเค เออ โดยสบายดี โดยโดยโดย สบายดี <laughs> โต โดยโดย เออไปไป สบายดีลุงโดยโดยโดย โดยโดย โตโต อืม ไปประตูอยู่นี่ ชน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  เออ บิวอยู่ใช้อยู่พูดบ่ อืม
เจ้า
อืมอืม
การที่ว่าขอขอบอกขอบใจนะเป็นดอ
โดย
การที่ว่าทางงานทานหมอกล่องมณีดวง เจ้า
พูดแล้วไปไปพูดแล้วไป มีโต๊ะอ่ะต่อ ต่อต่อกันนั่นแหละไป เออ โอ้โห
เนาะเจ้า เขาก็บอกขอบใจทั้งท่านหมอกองมณีแก้วดวงดีเนาะเป็นเนาะ
กูแล้วผมไปต่อมุงกูแล้ว
ขนาดสาธาเมืองอุทุมพรเนาะเป็นเกียรติในงานนั้นสักครอบครัวกันเนาะเป็นเนาะ
โอเคนั่งนี่แหละ
เจ้าโอ้ยทยอยทยอยกันมาบาดนี้ทั้งนี้ต่างก็ส่งเอ่ยอ่านโลดบาดนี้เนาะ
อ่าฮอดแท้นี่ อ่านั่ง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 
เออ พอเป็นการซักษาเสียเวลาพี่น้องเนาะ
โอเคโอเค
เอออันละวงความนี้จะเป็นเกียรติให้เนาะ
เอ่อ
เออ มาจากนครไกรสอนเนาะนำหน้าพระทาง
โอเค ได้อีไปแล้วบ่
อ่าท่านหมอ
โอ้
นำหน้าพระทางทานหอมื
อ ม
เออ
ใช่
ท่านท่านหอมมัน
อีกเครื่องหนึ่ง
ปลาบ่
โดยโดยโดย
มาลิงบ่ โอ้ยมันเขียนมานี่เนาะ
อยู่คนละโต๊ะนี่เนาะ บ่จันบ้านะอยู่พุ่น
อาที่ว่าพี่พาขอโทษขออภัยเอาขอเชิญท่านท่านหมอคำตัวเออพระเดชของสาธา
เออ ว่าบุญอยู่พุ่น
อ่าแขวงสวรรณเขตเราพี่น้องห้องหมอแขวงนะเออพระเดชผ่าตัดถึงเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าฮ้อนแท้นี่ เออ สบายดีเด้อตู้เด้อ
เจ้า
ฮ้อนดีเนาะนี่เนาะ
เอาขอเชิญทาง
เอ
คอนคำ
อเตอ
เออ และขอเชิญทางเบต้าเนาะหากขวัญใจของผู้นางทางน้องสาวที่เดินทางมาจากสารวันพี่น้องเอ๋ยเนาะทางสี่น้องสาวขอเชิญเจ้า
อืม เออนี่ฮะนั่งนี่นี่ฮะนั่งอยู่นี่ เออเด้อ เอ อ อ่ะพี่น้องไงเนาะ
เจ้า ขอเชิญทาง
อ่าคือได้นั่งคนละโต๊ะกับลูกพี่หรอบัดนี้
สี่น้องสาวที่เดินทางมาจากสารวันเนาะ ขอเชิญน้องสาวกับพี่น้องเอ๋ยแต่ที่ว่าจัดการจังหวัดเบียดเบียดเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีมาหลังบ่ เอ อโดยสบายดีเด้อทางนี้เด้
เออ
อ
ปิ้งไก่น้ำพวกเหล่าเผาเมืองพลมาสารวันพี่น้องเอ๋ย
โด ยสบายดีสบายดี เป็นเคยเป็นเคยบ่เจ้าน่ะ
เนาะ ไปเที่ยวแถวสารวันนี่ตั้งเรา
โดยโดยแจ้วก็เอา
เออ
ให้เข้าเด้
เออครับพี่น้องเนาะ
เขาอยู่นั่นแล้ว
เจ้า
แต่จะนั่งโต๊ะใดนั่งไหน
ขอเชิญสี่น้องสาวพี่น้องเอ๋ยเนาะ
พูดพูดพูดมานั่งอยู่พูดหลังพูด
ขวัญใจกูพ่อที่เดินทางมาจากนครไกรสอนนะ
โดยโดยโดย
ตัวน้อยคอยหามาให้เด้อ
แขวงสารวันเขตพี่น้องเอ๋ย
เอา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 
นำหน้าประธาน
อ่า
ทานหอมมาลา
อ๋อตัวเบาลี่แต่ให้กินแต่ข้าวเหนียวเนาะ
เนาะโคตรพอ
ข้าวเหนียวเลย
เฮ็ดแจวได้นะ
จากกระบวงอยู่มีเนาะ
เออ เออ เอามามาบุญมากินแล้วบ่เจ้าน่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่ กินน้ำกันก็ได้มา เออต่อ
จานบวงเนาะ
โดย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 
เอาไปเนาะ
เออ เริ่ม อ่าสบายดีเด้อทางนี้เด้อ โดยจะอิ่มกันเบิดแหละ ฮะ อ๋อมันยังฮอดคือสิฮอดคักบ่ เออโดยโดยโดย เออพี่น้องเห็นเนาะ โดย ไป เบิดแหละ เออ อ่าสบายดีใส่ มันยิกมันย่อยเนาะบ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเนาะ เออ ฮอด คักแน่ดีล้อนี่ เป็นได้เป็นยังเฮ้ยน่ะ ฮะฮอดคักดีล้อเนาะ เออตัว โดย มีอย่างแน่นี่พี่น้อง ลาบ ลาบซีน เอ่อ ปลาได้นี่เนาะข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้น อันนี้ยำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อตัวใส่แล้วบ่ซองจนน่ะใส่เลย ใส่เท่าไหร่
ไปบอกเนาะ
ฮะ เออ
เจ้าบอกกันไหมครับ
ฮะ
เจ้าเนี่ย
ใส่แล้วค่อยกันเอาค่อยก็บ่บอกคือกัน
อะไรอ่ะ
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย บ่บ่ต้องยุ่งให้เห็นแล้ว เออ แน่ดีนี่ เอาเอาเอาแซ่บแซ่บอิ่มหมดแล้วบ่ โดยโดยโดย ฮะ ไป มาอีกแล้ว มายังตัวนี้ อบบ่ กินแล้วบ่เอ้ยนะกินแล้วบ่ ฮะ มากิน มากินน้ำกันก่อนไหม เออ ฮะ เอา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 อีกเอา เออตัว อบ งัวบ่เลยยังอันนี้พี่น้องเอ้ย เอ่อขัวซีดนี่ก็ได้ เอ่อข้าวปุ้นเนาะ รอบ่ลูกบ่ บ่ถึงได้เลย โอมเลย อ่าห่อทำเหือแตกมาเลย อ่ากินนมบ่กินนมตัวไหน เออโอ้ย แน่ เด้อลูก โดย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่าในงานพี่น้องไงเนาะ อ่าเพิ่นจ้างดนตรีเสพสดมา จักใช้เจ้าสาวก็ได้ ไปทางใดบ่ อยู่ในเพิ่นบ่ ไปพี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้กับบอลลี่ขอโตวเอ่อกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเอายุริเพิ่นให้แม่เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะอ่านี่ก็เป็นงานอ่าเลิกงามยามดีเนาะงานแต่งสาวลำพรว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะจะอยู่ทางใดเจ้าสาวก็ได้อ่า
เจ้า เอาขอบใจเด้อทางการ
ไปสำหรับคลิปนี้บอลลี่ขอโตว
ด็อกเตอร์ครับตู้เฮาพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายบรรยากาศ
ขอเสียงตบมือเป็นเกียรติให้กันแล้วกันเนาะเจาเจ้า
ให้พี่ให้น้องเบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย้เนาะคนแขกคนในงาน
เออไปตบมือให้เราไปด้วยสุขให้บานกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย
เอ่อมา ร่วม
อันนี้เนี่ยเพิ่นก็จะว่าสุขอยู่ในเบื้องฟ้าพิษแต่แดดกับฝนนะ
ยินดีนำเพิ่นเนาะ ผูกคอต่อแขนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย
สุขอยู่ในเบื้องคนก็ไปกินกับบัวนะ เราไปดอหักแพงกันไว้คือกับเดียวหนึ่งไว้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายลูก ยูเลีย
อาจจะพิษแต่บางคือน้ำเป็นคนเดียว
บ๊ายบาย
เออยาวๆไว้คือสิ่งใสทางให้ทางบ่แล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเนาะ
ปีหน้าที่ไปฮอดแล้วกันกันแล้วกันเนาะให้ความความสุขกับท่านผู้นี้
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะโดย